ก็วันนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้านนะครับฝนตกเห็นไหมครับ อืม อากาศดีเหลือเกินอย่างนี้ต้องหาเมนูอะไรทานดีนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศฝนตก ช่วงฤดูอะไรมันฤดูไหมหรือว่า พายุเข้านะครับผม นี่ครับ เห็นวิวภูเขา อากาศเย็นดีมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับอืมวิวเขาเดี๋ยวซูมก่อนปึ๊บ อืมครับผม ฟังเสียงฝนป๊อแป๊ะๆเลย อือฮึ โอ้โฮ ไหนดิวิวเขา เป็นรูปอะไรเนี่ย อืม บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับผมบรรยากาศ เออ อันนี้น่าจะตก อืม ช่วงเย็นๆน่าจะยาวเลยเนาะผมว่า มีฟ้าแลบด้วยนะครับมีฟ้าแลบไปงั้นเรากลับ เข้าบ้านดีกว่านะครับผมว้าบ อากาศเย็นๆนี่เรามาทำตัวนี้จะเป็นเซตหมูกระทะนะครับผมนี่เราก็จะทำนี่ดีกว่าทำเป็นแบบว่า ต้มลวกอะไรเงี้ยเหมือนซุกี้ครับผมไปตอนนี้เราก็ตั้งน้ำ หมู เอาหมูลงก่อน ลงไปนะครับ อืมแข็งแช่แช่ไว้นานจะ แข็งเลยนะฮะ โอ้โห แฮม หมูสไลด์ ก็จะออกได้ โอ้ แช่ไว้ตั้งนานแล้ว <laughs> ก่อนกินก็ลืมเอาออกมา นี่นะครับ เอามา ให้ละลายน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ ก็จะลำบากตอนกินหน่อยนึง นะครับ ปุ๊บปุ๊บ อืม ปึ๊บ โห เย็น อืม โอ้ นี่ อืม กุ้ง กุ้ง ตรงนี้ กุ้งมันสุกไว เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลังก็ได้ฮะ กุ้งมันสุกไว อากาศแบบนี้ เย็นแบบนี้ เช้าเช้า อืม เย็นเย็นนี้ อืม น้ำเดือดปุบปุบปุบสุดๆเลย ใช้ตัวช่วยซะแล้ว ไวกว่า อืม อุ้ย เบาแก๊สแล้วนะครับ ตอนนี้ ปุ๊บนี่ลืมแล้ว ใส่ใส่ ใส่ถุงหรือใส่จาน นะครับ นี่ก็ใส่ ใส่ตับไหม ฮะ
ไม่ใส่
ใส่เอานี่ไป กุ้ง ปลาหมึก
เอา
ปุ๊บ นี่ใส่ปลาหมึกไป อ่ะ เดี๋ยวก่อนพอไหม
อีกหน่อยนึงพอละ เร็วๆกินไม่หมด
ปุ๊บอืมอุ๊บ
ไปเลย ใส่ผักใส่ไหม
อืมหยิบมา อ่ะ เห็นไหม
ไม่
กินผักอะไรใส่ไป
พอแล้ว ใส่วุ้นเส้นได้ไหม
อืมมาม่าเธอใส่ไปเลย
ไม่ใส่อยากกินวุ้นเส้น
อืมอ๋อ อ่ะกล่องมา ซื้อ
ไม่ใส่
เรียบร้อยหนึ่งไงปุ๊บ
ไม่คิดอันนี้ใส่
อ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ของแม่บ้านนะครับผมอันนี้ก็ทำไว้ให้แม่บ้าน เอาไว้ทานนะครับผมอันนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เตรียมของเราบ้างนะครับตอนนี้ก็ให้แม่บ้าน เสร็จแล้วนะครับหนึ่งชุดนะครับผมเดี๋ยวไงผมก็ ไปเก็บผักก่อนนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวเก็บผักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมานะครับให้แม่บ้านเขาจัดการไปก่อน นี่ครับผมวันนี้ผมก็ไปเก็บ ผัก มาเก็บผักผักผักที่ปลูกไว้นะข้างบ้านนะครับผมเพิ่งเอามานะครับมีผักบุ้งแล้วก็ผักคะน้านี่ครับผม ที่ปลูกไว้คะน้าต้นมันเริ่มเลยไหมครับอืมดูดิใหญ่กว่านิ้วโป้พอนิ้วโป้ผมเลย นี่ครับผมก็เก็บมาสองต้นพอนะครับก็กินคนเดียวกับผักบุ้งหนึ่งกรัมเล็กๆนะครับแล้วก็ไปล้างก่อนนะครับ อ่านี่ก็ผักก็เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับผมผักนี้ก็ เมื่อกี้นะครับอันนี้นี้เราก็นี่เราของเราต่างหากอันรอบแรกเราทำให้กับคุณแม่บ้านนะครับเอาไปทานนะครับผม นี่เราก็เมนูของเราอันนี้เราก็ใส่น้ำซุปไปแล้วนะครับอันนี้ก็ของผมเองนะครับผม อ่าอันนี้เราก็ลุยกันต่อนะครับผม อากาศแบบนี้ก็จัดอะไรร้อนๆอุ่นๆนะครับผมอืม ไปเดี๋ยวชมกันเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จัดของเราเน้นๆไปเลยนะครับผม นี่ใส่เข้าไป มีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับผมอันนี้เป็นของเราเองจัดไปเต็มที่เมื่อกี้ของคุณแม่บ้านเขา วับ นี่ ว้าว มันก็จะมี นี่เห็นไหมมีตับโอ้ย เราก็ใส่ไปก่อนนะครับผม กุ้งมีหมู นี่ ละลายยังไม่ละลาย ดึงดึงออกเหมือนเดิม นี่นะครับ เดือดปุ๊บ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 เลยเดือดมากเลยน้ำ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะใส่หมดเลยกัน เดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆ นี่นะครับใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักเราก็เอาเก็บไว้หน่อย จุดเด็ดอยู่นี่ นี่นะครับ รอหมูสุกกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่ตับใส่กุ้งนะครับผม นี่ผมก็จะทำคล้ายๆกับสุกี้นะครับผมแต่ก็มันเป็นชุดหมูกระทะนะครับผม เราก็เลย ใส่แบบว่าเอา เหมือนหมูก็มันก็ไม่เชิงหมูต้มนี่หรอ หมูกระทะเราหม้อกระทะเราไม่ได้ออกมาเนาะมันจะนานหน่อยผมก็เลยทำเมนูง่ายๆนะครับช่วงอากาศเย็นๆฝนตกฝนตกอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไงรอไปชมตอนเแม่เดี๋ยวใส่ผักก่อนดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวแล้วเราก็ใส่ผักเลยนะครับผักที่เราเอามาปึ๊บนี่ใส่เลย ใส่ผักเยอะๆกินผักเยอะกว่าเนื้อ นี่นะครับผมปึ๊บ นี่ดูผักคะน้าหั่นอย่างนี้ เดี๋ยวผักมันก็จะยุบยุบยุบลงไปนะครับผมนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงก็รอ ดู ใส่จานได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูไปทานกันเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว ป้าเดี๋ยวรอชมนะครับ เมนูง่ายๆแต่ว่าบรรยากาศดีนะครับผม
ยังมีอีกหลายชิ้นที่ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนนะครับวันนี้ซื้อหนึ่งเซตปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สองเซตครับ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ วันนี้ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ดหกหก แปดแปดเก้าเก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโดเก้าเก้า นะครับวันนี้ดีใจมากที่นำเซตโฟคาเวียที่เรียกได้ว่าดังมากที่เกาหลีนะ
มา
มาผลิตให้คนไทยใช้ปรับสภาพนะครับให้เหมาะกับผิวคนไทยผิวคนเอเชียนะครับวันนี้ย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายนะครับเซตโฟคาเวียจบครบในเซตเดียวแบบนี้ซื้อสองเซต
เห็นไหมเอ่ย มา อืมนี่ครับ หมูเน้นๆเดี๋ยวชิมหมูกันนะครับ
ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ก็น้ำจิ้ม
บาทสงวนสิทธิ์เฉพาะ หนึ่งพันท่านแรกที่โทรมาทันเท่านั้นนะครับย้ำเบอร์รอบสุดท้ายครับโทรมาเลยครับที่
อืม อืม
ศูนย์สอง เจ็ดหกหก แปดแปดเก้าเก้า หรือ ไลน์ แอทอามาโดเก้าเก้า
ผักข้างใน
นะครับ
โอ้โหวันนี้ดีใจแทนคนไทยมากๆค่ะที่จะได้ใช้ของดีๆนะคะในราคาที่โดนใจย้ำเลยต้องรีบโทรมาให้ได้ ศูนย์สอง เจ็ดหกหก แปดแปดเก้าเก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโดเก้าเก้า ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเคนมากๆเลยนะคะ
อร่อยเด็ดเลยครับ
ดีค่ะ
ท่านผู้ชม
กลับเข้าสู่รายการค่ะ ที่เขาเป็นผู้ใช้จริงจากเซตนี้นะแล้วเห็นเขาทาลง
อืม
ไอ จี โอ้โหหน้าเขาใสมากเลยค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวส่งท้ายไปดูที่สุรินทร์กันหน่อยช่วงนี้ฝนตกนะครับชาวบ้านก็เลยไปจับแมงจีนูนนะล่าสุดเนี่ยราคาพุ่งขึ้นไปแตะถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยทีเดียวติดตามพร้อมกันนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันตีห้าครึ่งสวัสดีครับ
โอ้โหมันติดไม่ออก มา มับเขาให้ อืม ผักตาม
สวัสดีค่ะ
อืมหมูพวกมันมา อ่ะ อืม อร่อยเด็ดอร่อยเด็ดครับผม ยอด ดูข่าวด้วย มา ผักบุ้งมา อืม ตับมันตับหน่อย อืม อืม สุดยอดจริง อืม นี่ผักนี้ อืมแซ่บเด็ดๆมาก อืมจิ้ม นี่มานี่ครับ อืม มาผักมาคุยผักมาใส่ อืมแน่นอนจริง อืม มาหมูมา จัดเข้าไป อืม อืม อร่อยเด็ดไม่หยุด อืม มา ปึ๊บ อืมสุดยอดมาก บักโต อืม อืมอืม มึกมึกมึก อืม อืม เด็ดมาก อืมเหมาะเหมาะ อ่าหมูมาหมูมา ปึ๊บ อืมจุ่มเข้าไป ก็มา อืม มา แจ๋วแจ๋ว อืมมา กุ้งสักหน่อยนะจุ่มไปเลยกุ้ง อืมอ่า อืมหมูมาหมูมา อืมอืม ว้าว ยังไงผมก็ขอรับประทานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม อ่า อืม นี่ครับผมเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับผม ชามหนึ่งนะครับผมตอนนี้ อืม อืม เรียบร้อยอืมชาม ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจผมทำคลิปติดต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ